สวัสดีครับ <coughs> สวัสดีครับท่านผู้ชม เอฟ ซี พี่ๆน้องๆนักหมากรุกทุกทุกท่านนะครับ มาพบกันอีกแล้วครับหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้า เกมนี้ให้ชื่อตอนว่า ม้าทำทางนะครับ อยู่ในหมากรุกขั้นเทพออนไลน์จับคู่มาเจอกับคุณบัณฑิตนะครับ ศรีบุญนะนะครับเซียนหมากเหนือเมฆครับนะครับเป็นหมากสีแดงเปิดด้วยม้าโยงซ้ายนะครับ ส่วนไก่เก้าฟ้าก็เป็นนะครับเปิดเบี้ยคู่ขึ้นไปก่อนนะครับ เบี้ยคู่ขึ้นไปก่อนยังไม่บ่งบอกครับว่าจะเป็นม้าอะไรนะครับ พอมาตัวที่ขวามือนะครับยังไม่ใช้งานครับจังหวะนี้คู่ต่อสู้ลากเรือทางด้านปีกซ้ายไปกดเราแล้วก็ลากเรือทางด้านปีกซ้ายมาใช้งานครับคู่ต่อสู้กินตัดก็ใช้เม็ดกินขึ้นไป โดนไล่หรือเปล่าเนี่ยมาแบบนี้ มีแต้มสวนไหม ก็ต้องพยายามหาแต้มสวนครับ ก็กินสวนได้นะพูดถึง กินเบี้ยสวนขึ้นไป อ่ะถอยกลับมาแล้วกันครับ ช้าๆอาจได้พระเล่มงามนะครับ กลับมาตั้งหลักก่อนนะครับเรือเรายังไม่ได้เชื่อมถึงกันปูเบี้ยขึ้นไปครับ เดี๋ยวเราจะเล่นม้าโยงขวานะครับ ม้าโยงขวาปะทะม้าซ้ายครับม้าโยงซ้ายครับคู่ต่อสู้ปูเบี้ยมาครับ ต้องการที่จะ รื้อบ้านเราแน่ๆนะครับ ไม่สนครับจังหวะนี้ยกม้าขึ้นไปอยู่ในตำแหน่งในตำแหน่งของม้าโยงขวานะครับ กินตัดมาแบบนี้ก็ใช้โคนกินขึ้นไปนะครับ โคนกิน ปักเข้าไปโดนไล่โดนไล่หรือเปล่าอ้าวโดนไล่ก็ ปักสาวายุครับ ปักโคนขึ้นไปตรงๆเลยนะครับ โคนกินโคนกินเบี้ยกินเข้าไปนะครับ ไล่ม้าครับม้ามีปัญหานะครับถ้าม้าหนีไปแล้วเราจะทิ่มเบี้ยตำแหน่งขอไข่สามไปขอไข่สี่ครับเพื่อ เพื่อทำทางเม็ดนะครับ ปักเบี้ยขึ้นไปครับนะครับ ทำลายเบี้ยสามครับเบี้ยสามนี่แข็งแกร่งมากนะครับแต่จุดอ่อนของเบี้ยสามคือเบี้ยตรงกลางนะครับ ถ้าเรามีเบี้ยเราต้องแซะกลางนะครับ เพื่อทำให้เป็นร่องทำให้เป็นฟันหลอครับคู่ต่อสู้ใช้ขุนมายืนแท่นครับมนโทนั่งแท่นนะครับ ของสีแดงจังหวะนี้ก็กินตัดเข้าไป ชิมากินไหม ไม่กินอ่ะ อืมไม่กินไม่กิน ไม่กินก็คงต้องผูกไว้ก่อนเนาะถ้าใช้ม้ารุก เรือก็ผูกโคนอยู่ เบี้ยก็จะเป็นจุดอ่อนอ๋อคู่ต่อสู้กะว่ายังไงก็ได้กินนะครับก็เลยไม่รีบกินนะครับ ใช้โคนมายืนนะครับ แล้วก็ใช้เม็ดไปผูกแล้วกันเอาม้าไปก็คงไม่ได้กินเขาแน่นะครับ เอาม้าไปจับริม ทิ่มใส่ ม้าถอยเสียจังหวะอีกนะครับ จังหวะนี้ไหลเม็ดขึ้นไปครับผูกผูกไว้ก่อนครับ ถ้าคู่ต่อสู้กินนะครับใช้เม็ด โคนกินเม็ดกินม้ากิน สะบัดม้าไปรุกนะครับหงายเบี้ยได้นะครับคู่ต่อสู้หมุนเม็ดครับ หมุนเม็ดจะเอามาใช้งานอ๋อต้องการจะเน้นหน้าขุนของเราแน่ๆนะครับ จังหวะนี้ก็น่าจะไหลโคนขึ้นไปไหม ไหลโคนขึ้นไปก่อนนะครับ จะนำเรือมาประกบคู่ครับนะครับ ก็จะมีแต้มนะครับมีแต้มเอาเรือมาประกบคู่ก่อนนะครับถ้าม้าเรานะครับม้าสีขาวเนี่ย ไปยืนในตำแหน่งชอช้างห้าได้นะครับ ตำแหน่งรุกนะครับ จนเลยนะครับ จังหวะนี้ก็เอาโคนขึ้นไปล่อครับนะครับคู่ต่อสู้ทิ่มเบี้ยมาโคนกินนะครับ เบี้ยกินม้ากินรุกจนนะครับ คู่ต่อสู้จะเห็นไหมนะครับติ๊กตอกติ๊กตอกนะครับ นำเรือมา support โอเค ถอยม้า จับริมโดนโดนแทงโคนครับไม่ดี อืม จังหวะนี้ก็น่าจะทิ่มริมนะครับใช้ม้าไม่ดีครับ โดนสวนแน่นอนครับนะครับ เบี้ยที่ตำแหน่งชอช้างหกของสีแดงนี่พร้อมใช้งานนะครับ ก็ต้องพยายามทำทางครับทำเบี้ยขึ้นไปก่อน นะครับ ถ้าเราโยน โยนโคนขึ้นไปเขาไม่กินกับเราแน่ เอาไปครับ กินมากินกลับครับแบบนี้ เอาหมุนม้าแล้วกันครับ จริงๆโยนโคนขึ้นไปก็ได้นะ ถ้าเขากินเนี่ย เรามารุกจน จังหวะนี้ก็ต่อมาก็กินกันครับ ไม่ทันแล้วครับ ไม่ทันแล้วก็ไม่เป็นไรครับยกม้าขึ้นไปครับ เกมไวสิบนาทีนะครับ บางทีเราคิดแบบนี้นะครับ แต่มือเราไปอีกแบบหนึ่งก็มีครับ อ่า ได้ครับ ได้ทางแล้วนะครับ มีบ่อให้เราลงแล้วนะครับ แต่ไม่ต้องการใช้คนลงครับ ต้องการใช้ม้าลงนะครับ ก็ม้าหมุนครับ หมุนกลับมาครับ เกมนี้ค่อนข้างที่จะหมุนม้าเยอะหน่อยนึงครับ หมุนกลับมาในตำแหน่งเดิมครับนะครับ เราก็จะขึ้นไปอยู่ในตำแหน่งของของม้าโยงม้าโยงขวานะครับ ม้าขวานะครับ ต้องการไปรุกนะครับที่ตำแหน่งชอช้างห้านะครับ แล้วก็หงายเบี้ยครับ หงายเบี้ย เป็นเบี้ยชะเง้อหงายครับ คู่ต่อสู้ก็ต้องภาวะพะวงนะครับ คู่ต่อสู้จะเอาอย่างไรนะครับ อยู่ในตากดแบบนี้นะครับ ก็ไม่สนับสนุนนะครับ ไม่ดีครับนะครับเอามารุกปักเข้าไปแล้วก็เบี้ยครับ เบี้ยหงายลุกเข้าไปนะครับ เสียบโคนด้วยนะครับ คู่ต่อสู้จะทำอย่างไรต่อครับ ในเกมนี้ในจังหวะนี้อ่าโอเคหนีไปแล้วนะครับ หนีไปไกลเลยนะครับ ก็จังหวะนี้ก็คงต้องกินกันครับ เบี้ยกินม้ากินเรือรุกขึ้นโจมตีก่อนนะครับ เอาเรือรุกปักเข้าไปอีกหนึ่งดอกนะครับ เรามีม้าผูกครับ ขุนติดเรือแล้วก็ไม่ไม่ไม่มีอะไรอ่าหนีไปแบบนู้น หนีไปแบบนู้นกินเบี้ย กินเบี้ยก็ได้แต่เอาไว้ก่อนก็ได้นะครับ รายการของไก่ก้าวฟ้าก็เล่นไปบ่นไปนะครับ เรือจับกินม้าไหม เอาเรือจับกินม้าดีกว่า มาดูกันครับว่าม้าจะไปไหน จะถอยไหม ต้องถอยไปอยู่หน้าขุนนะครับ ถ้าถอยนะครับ คู่ต่อสู้ตัดสินใจกินครับ กินก็ใช้เบี้ยกินขึ้นไป เราเรายังไม่อยากแลกแลกเรือนะครับ ถ้าเอาเรือมาต่อเรากินเบี้ยนี่นะครับ ก็มีจังหวะนะครับ จังหวะ คู่ต่อสู้ลอยเบี้ยแบบนี้กินครับ แล้วก็กินอีกก็ได้เนาะ กินเข้าไปอีกครับ ขุนของสีขาวไม่หลบตากดเลยนะครับโอ้โหอยู่ตรงนี้นานมากนะครับ คู่ต่อสู้ขยับเรือมาเพื่อจะนำเรือมาใช้งานนะครับมารุกแล้วครับ ตอนนี้เราเป็นต่อม้า เป็นต่อม้าหนึ่งตัวกับเม็ดหนึ่งตัว ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับดันขุนขึ้นไปครับ ก็มาทำทางครับทำทางไปแล้วนะครับก็ได้จังหวะนะครับ คู่ต่อสู้นำเรือมา กั้นคลองแบบนี้ ขุนเราอยู่ตาอับนะครับอ่าเดินไม่ได้นะครับขุนขาวนะครับ เอาม้าไปไปเล่นหน่อยครับ เอาม้าไปใช้งาน กับกินเบี้ย อืมให้ไปเลยเนาะ เอาม้ารุกปักเข้าไปหนึ่งดอกครับ ต้องจับขุนเท่านั้นนะครับ ขุนจะไปไหน ขุนขยับมาแบบนี้ก็รุกปักเข้าไปอีกหนึ่งดอกเบี้ยเบอร์ไม่กินแล้วครับ ขึ้นมาเลยเหรอ อืมขึ้นมาเลยกินเบี้ยครับ เอาเรือมารุกเอาเม็ดปิด ถ้าเราเอาเรือมาซ้อนกันเนี่ยก็มีตำแหน่งรุกจนนะครับที่ตำแหน่ง งองูหกนะครับ ทิ้งเบี้ยเอาเรือมาซ้อนไม่ได้ครับเพราะว่าถ้าทิ้งเบี้ย ติดตำแหน่งเรือกินเบี้ยรุกนะครับ ก็ถอยขุนมาครับถอยขุนมา ถอยขุนมาก่อน เรือต้องหนีแล้วเอาเรือมาซ้อนอ่าเอาเรือมาซ้อนนะครับ คู่ต่อสู้เอาเรือมากัน อืม ไปแต้มไหนดี ขยับเรือไปทางซ้ายเขาต่อเรือนี่ อืมก็เอาม้ากลับมาไล่เรือครับ วันนี้คิดแต้มไม่ค่อยออกนะครับ อืม มันต่อตัวตั้งเยอะ ก็เป็นบางวันนะครับตึงๆอื่นๆยังไงไม่รู้นะครับ แบบนี้ก็ เอาไงดี เอาม้ากลับมาไล่เรือ ก็หาหมั่นไส้ลอยลุกไปเลยครับ ไม่กินอีกอืมเอาเรือลุกครับ ต่อเรือไปเลยแล้วกันนะครับเอาม้าไล่เรือ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต่อเรือแน่ โอเคไปครับ ต่อเรือ ต่อเรือซะเลย เอาเรือกินรู้ขึ้นไหม ขึ้นไหม ไม่ขึ้น ไม่ขึ้นก็เอาเรือกินเบี้ยก่อน จริงๆไม่ต้องรีบกินก็ได้นะอ่ะคู่ต่อสู้กินเหมือนกันครับ ผูกเฮ้ยจะผูกทำไมเนี่ย เวลาจะหมดครับ เวลาจะหมด เหลือคนละหนึ่งนาทีเท่ากันนะครับ ต่างความไวครับ ใครจะไวกว่ากันนะครับ ตอนนี้นะครับ ไหลขุนขึ้นไปครับ ตัวเราเยอะกว่าครับ ก็ เอาเม็ดขึ้นไปกัน เอาเอาเรือไปลุกก่อน ออกนอกเข้าในอ่าแบบนี้ก็เอาเรือผูก คู่ต่อสู้หมดเวลาก่อนนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชม หมากรุกไทยไก่เก้าฟ้า และพบกันใหม่นะครับ คลิปหน้า อี พี หน้า สวัสดีครับ